วันนี้บิสมาบ่อยฮะ ทำ6ให้สักทีดิ LC เล่นยังไงให้เกิดว่า LC ถ้ามันมาเร็วอ่ะโอเคเลยครับมาเร็วได้เก็บ stack ได้เร็ว ทำ4 Knight ได้สบายเลยแล้ว LC ถ้าไม่ตายมันได้ stack เรื่อยๆ Legion ใน Underlord คือมันเป็น skill duel ไงในนี้มันเป็น skill passive อ่ะ มันต่างกันหน่อยนึง ไม่มีตังค์ดึงแพนด้า ดิไป ก็ไม่มีตังค์ลงเวลแทนแล้วตอนเนี้ย <laughs> ดูของหน่อยฮะน่าเล่นเวทไหมได้วะ ได้วะ โอเค สวยอยู่ ไฟเวทแต่ตัว damage เวทยังไม่มาสักตัวนะ แพนด้าแห่งดวงและแพนด้าก็จะออกมาเป็น เอมเบอร์ <laughs> และก็จะไม่มี item ให้เอมเบอร์ <laughs>
All their heads.
พัก ไหนอ่ะ <laughs> เอาให้ใครดีครับเนี่ยของเวทให้เมใจไปก่อนแล้วนะ เมใจไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ย ดัน skill ดันเอาไว้ก่อน <laughs> ดัน รอป้าลีนะ อยากได้พักมากกว่า ได้ skill โดนหลายตัวหน่อย น่าจะรออ่ะแต่ก็คือแพ้ยับยับแน่ๆ ขนาดใส่ก็แพ้ มาแล้ว ว่ะใส่ปุ๊บมาปั๊บ
When you play with Lina, you tend to get burned.
ถอดไม่ได้ <laughs> ไหนแพ้ก็แพ้ไป แพ้ต่อเนื่อง รอคลิปนะได้ถอด ไม่แพ้
When you play with Lina,
พักก็มา
you tend to get burned.
What is this? A game of some sort?
เฮ้ย ได้ทั้ง IO ได้ทั้ง Templar เลยเหรอ่ะ โอ้โห โอ้โห IO 2ตัวแล้ว IO 2ดาวเลยปะ <laughs> IO 2ดาวเด็ดนะ ก็คือเรามี2ดาว2ตัวเอา IO 2ดาวไปผสมเป็น3เลย คือมันลดจำนวนตัวไป3ตัวก็เหมือนไงนั่นแหละเหมือน IO 3ตัว แต่คือใช้กับตัวเดียว ถ้า IO 3ตัวยังพอแยกตัวใช้ได้ เรียบร้อยวะรอบนี้เนี่ยคนโหด นี่แพนด้าเรามันโดน skill ใบ้เหรอ ไม่เห็นเรียกเลยใส่ไปตั้ง2ตัวเนี่ย
Glory.
เก็บตัง ซิลิเปอร์ มอร์ฟลิง
There are none who cannot be mimicked.
อยากดูก๊อตเหรอ เดี๋ยวลองดู ชนะป่าวะ <laughs> ถ้าชนะเราได้ XP เก็บตังค์เก็บยากอยู่ ตั้ง20ยังไม่อยากหยุดแค่นี้ ไม่สุ่มไม่สุ่มสุ่มแล้วเดี๋ยวได้หมาหลายตัวอีกเอาเนี่ยไอเนี่ย <laughs> โคตรเกลียด มีดีอะไรก่อน มีไว้ดักสุ่ม เพราะผมถอดไอเทมเหนือ ชนะปะ ไม่ชนะไม่ได้ XP เอ้า ใส่ของไม่เข้า นะเด้งออกไป เด้งออกไป ซึ่ง ได้แค่นี้แหละฮะ <laughs> เอาพัก damage เยอะขึ้น ไม่ไหว มี relic มันไม่มีอ่ะ <laughs> เลเซอร์มาได้ 6อะนะ
I bring the spark of death.
หน้าโยนเลยหน้าเอา item ให้เลเซอร์
Its commander trusting to you.
ทำมนุษย์ดีกว่า ทำมนุษย์มี second chance อยู่ ทำมนุษย์เอาใบ XP โอ้โห เฮ้ยไข่อะไรอ่ะโอ้โห ไข่เบลตี้ แล้วคือจะขึ้น3แล้วน่ะ แย่จัด เดี๋ยวไปมนุษย์ก่อน เฮ้ย อันเคมิ2ดาวเหรอ เพิ่งเห็น จริงอ่ะ เอาอะไรสู้เนี่ย ลีน่าฉีด2ที ไม่ทันฮะ cooldown ไม่ทัน ว่าก๊อตยังไม่ทำนั่น ที่ mage ก๊อตต้องนำนะฮะ
Spring dare not show its face when I'm around.
ก๊อตต้องนำเพื่อที่เอา cooldown ลงมาข้างล่าง เราไป สู้ creep ได้ไหมเนี่ย relic เกลือเลยฮะคือไม่ได้ใช้เลย ซิลิปเปอร์ แตกแล้วเนี่ย ลีน่า เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เหลือหมาตัวเล็กแล้ว เฮ้ย ปัก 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 ปักอ่า ไอ้สู้ไม่ได้ อดได้ของ โอ้ เปลี่ยนเป็นเลเซอร์ เป็นดาวผมเงียบจังเลยอ่ะ IO 3ดาวเอาไปทำอะไรก่อน มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ IO 3ดาว สู้ใครไม่ได้เลย สุ่มเวล7ดีไหมนะ เวล7ไม่มีตัว5บาทเลยอ่ะ ต้องไปสุ่มเวล8อ่ะ จะได้1เปอร์ เอาไว้ทำทีมเท่ๆ IO 3ดาวเลย อ่ะลีน่า2ดาวฮะ
Burn.
แต่ item อยู่เลเซอร์อยู่เลยฮะ ยีกแทบไม่ได้ใช้ใช่ครับสู้ใครไม่ได้เลยฮะ เจอทีเอกแล้ว โอ้ skill ก็ไม่ตาย โอ้เรียบร้อย รอบนี้มีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยทีมแรกก็อาเคมิ2ดาวแล้วอะตัว4บาท ตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ จะไปสู้ใครได้วะเนี่ย ไข่ใหญ่แล้วเนี่ยโตแล้ว ทำไมเอาบอลตี้ครับอ๋อกับบิน เรียบร้อยว่ะ3ดาว
And I'm the brawn.
เอ๊ะ ได้อัลเคมิสเหรอ ได้อัลเคมิสทำไมได้อัลเคมิสครับเพราะอะไร เพราะว่ามีโอเกเมใจ แล้วทำไมถึงเป็นอัลเคมิสครับ ไปไหนก็ไปไป ปกเมดมา ปกเมด ไม่เข้า นี่ก็สู้ไม่ได้ลีลิกไม่ทำงานเลยครับพุทธจะแตกกันเนี่ย24แล้วเนี่ยต้องไปเวล8แล้วสุ่มหา8ได้สัก1เปอร์ตัว5บาท ต้องการเท่าไหร่ครับ32บาท32บาทเลย ผมอยากสุ่มอยู่อะ ยืนไม่ได้ข้างหน้าก็ไม่ได้ข้างหลังก็ของอยู่นี่ สมุด จริงๆอยากเก็บไว้ตอนนู่นนะเวล10แต่น่าจะไม่ถึงอะ <laughs> โหดๆทั้งนั้นเลย โอ้โห ได้สุ่มรอบนี้แหละ กดให้หมดทุกอย่าง เลอแช็ก
By the impure powers of nature.
ดากอน ไนท์
Time to save the world. Again.
I ride with the light.
Dragon Knight ไปดีไหมนะ Dragon Knight ได้ skill ได้ burn Leshrac เหมือนจะยังไม่ได้อะไรรอ2ดาว ตังหมดแล้วฮะ เอาสลาด้าลงมา
Deeps,
ตัน
I rise.
LC ขาย
A blaze of glory.
Keeper ไหม ลองสุ่มดูก่อน
Guess we better.
Disruptor
The Stormcrafter comes.
Lina IO
My beard grows longer.
ใส่อะไรอยู่วะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่เลย น่าใส่ Dragon Knight ว้าว เอาว่ะ Keeper สวย ทำ Disruptor ดีไหมเนี่ย ไม่เอาไม่ใส่ใส่ Dragon Knight พลาดไปรอบหนึ่งเอาแค่2ดาวพอละ สุดก็ได้ไม่ใช่สุดดิ Invoke
Oh, I've never felt this good.
อยากได้ตัวเวทสักตัวมาใส่หน่อยตัวเวทสักตัว Leshrac ว่ะ Leshrac 2ดาวแล้วเนี่ย
Trees are not so good with motion, you know. The sack. The elements of my nature are in torment.
ผมไม่ได้ใส่เนี่ย ใส่ Dragon Knight เป็น Leshrac เวทขั้น2อะไรไม่คู่กับก๊อต คู่กับก๊อตลด cooldown เวทไปสุดไม่ได้ก็เล่น Leshrac Leshrac damage ก็ตรงนี้ก็โอเคอยู่อะ อย่าลืมสมุดอยู่ใน9เล่ม9เล่มยังไม่อัพเลย ไข่ไม่โตเลยวะ <laughs> ขอ2ดาวพอ ไข่ไม่โตเลย เวทมันเกินมา1เลเซอร์เดี๋ยวเอาเลเซอร์ออกเอา Dragon Knight แทนแล้วตัวสุดท้ายก็ God รูบิก God ขั้นเดียว มันจะไม่สุดนะ ถ้าเล่นเลอแชท God 6 God 6ก็ไม่ได้ God 6ไม่ได้ ถอยไป Mystic Mystic Stick Staff Mystic Staff ไม่ได้อะไรอันนี้ยังพอได้ผักอยู่ ไปต่อได้ไหม โอ้ไปต่อไม่ตรงสาย ได้แค่ Mystic Staff ไม่เอา ดันออกไป เอ้า ดันตัวเองเฉย <laughs> ฟรีเลยฮะ โอ้ โอ้ย โดนดึง สมุดไหวแหละ แต่กลับไว้ใช้กะเก็บไว้ใช้ตอน เวล10 <laughs> หรือไม่ก็9ไป10ก็ได้ ผมว่าน่าจะคุ้มกว่า มันใช้ทั้งหมด16เล่ม ก็คืออีก3รอบ ตอนนี้เรายังพอมี damage ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ ถ้าสวยๆก็19แต้มหายหมด <laughs> ก็ลองดู แบบ มาแสงยิงกวาดได้อยู่ damage เยอะ ได้คาถามาเยอะครับ มาช้าแต่มานะ ขึ้นไว้ top 4ได้ โอเคฮะได้ God ละ วันนี้14เริ่ม ตังต้องการ39ก็คือพอดีได้ God ขั้นหนึ่ง อยากได้ขั้น2ด้วย ก็จะเป็น เวล10เวล11เวล11จะได้ขั้น2มนุษย์เกินมา1ทำอะไรไม่ได้เอาลีน่าออกเวทหายมนุษย์เกิน1ทำอะไรไม่ได้เลย ปล่อยเป็นเกินไป โอ้โหใบ อย่าใบขอร้องขอร้องอย่าใบขอร้องอย่าใบ เอ้ยเอ้ย อารีนาออกได้ลีน่าแหละเป็นอินวอล์ก5 บาท เดี๋ยวต้อง2 ดาวให้ลง IO 2 ดาวจริงเหรอ คนทำ IO 2 ดาวแล้วเหรอ สุด มังกี้คิงมังกี้คิง มิดเลยผมไม่เห็น ใช้ไปแล้วเหรอ ไม่เห็นเลยน่าจะใช้ไปละ คาถาผัก2 อัน <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ ผมต้องไปเวล11อ่ะมันจะได้ก๊อต4พอดี นี่ขาดตังค์แบบ61 บาท หนังสือเราพอละ รอสักเวล10ผลัก2 ที <laughs> ไม่ใช่มันจะผลักทีเดียวแล้วก็คูลดาวน์2 อันเลยดิ <laughs> มันไม่ผลัก2 ทีอะดิ ไข่แก้วเหรอ มีตัวอะไรมะ ไปเอนเตอร์
What is this? A game of some sort?
ถ้าเราแบน assassin ก็น่าจะคุ้มจริง ศรัทธา IO แล้ว เอาอ่ะ อะไรเหรอ ไข่ไม่รู้จะฟักอะไรดี โอ้แบนดีกว่า แบนอะไรดีวะ น่าจะแบน assassin อะแบน warrior มันโดนกังก้า แบน assassin ดีกว่า ไม่ศรัทธาแล้ว19 แต้มไม่อยากศรัทธาแล้ว คูณ5จะได้เป็น 0.5 เอ้าแล้วผมโยกมาหาสโมก <laughs> โอ้โยกมาหาสโมกทำไมก่อน ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วะท็อป4แล้ววะ <laughs> ไปได้เลย เฮ้ยขาดตังค์เหรอ อ๋อมันต้องการ51แล้วก็มันต้องลงเกินอีก ไม่เป็นไรเอา <laughs> กดเพื่อ ลนแล้ว ลนแล้ว ไปอยู่ ออกไป นี่ผมรอ Mystic Staff เราได้ Mystic Staff แล้วแหละ ผมรอนี่ Cloud ต้องการ Void Stone ขาดก๊อตอีกตัวฮะ Demon ไปแทนแล้วกัน
You summon the demon witch.
อ่ะเราได้ก๊อตขั้น2ก็ไม่จำเป็นต้องลง นี่เราได้ ขาดอีก2ตัวเราไปฟูนี่ได้นะ
I bring the spark of death.
มนุษย์เกิน น่าจะก๊อต2ก๊อต อ้าวก๊อตหาย ต้องลงก๊อตอีกตัวลืม เออ เฮ้ยอย่าเพิ่ง ลงผิดไปนิดเดียวอย่าเพิ่งโดน9เมตรเข้าไปโคตรแรง โดน9เมตรวะ โดน9เมตรไว้ อินวอล์ก
The time has come for me.
อ่ะเราได้ก๊อต3 อินวอล์กมา อินวอล์ก Primal Beast ต้องเบ็ด9สู้อ่ะ ครบยังครบยังครบยัง1 2ขาดลิสนะฮะขาดลิสขาดลิส อ้าวได้แล้วเลยสวย ได้ Mystic Staff Mystic Staff ไปต่อ เป็น X Ultimate Orb อยู่นี่
Thanks.
โอเคได้แล้ว ได้เฮกแล้ว อุ้ย Invoke Meteor 2อัน นี่ ขออีก10รอบแล้วได้หนังสือ Mage 9 Mage 9สู้ได้หรอ <laughs> Mage 9 Assassin 9แล้วเนี่ย Assassin 9แล้ว อีกทีมก็ Mage 9แย่ เอ้ย เลอแชก แทงให้ Mage 9เรามี Hex อยู่หน่อยนึง เราได้ Hex ก่อนไง เอาได้ Hex สู้นี่ไง ยังไง ยังไง ชาร์จก่อนเอ้ยเสมอวะ <laughs> เลือดแห้งกันหมดแล้ว เอาวะสองทีมสุดท้าย Mage กับ Mage ได้กังก้าไปสุดท้ายอยู่ นี่มันลงเวลเพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะ เสียดาย
Cannot be mimicked.
เราไม่เอา Mage 9เราเอาเนี่ยแหละ
You summoned a demon witch.
สู้ อยากได้กังก้าลงเลยกัน
Time to shove off. Power pours into me.
มุมสวยโอ้ยเจ็บชิบหาย <laughs> เอ้า วู้ฮู้ จีจีครับ ชนะได้ว่ะ ชนะได้ว่ะชนะได้ว่ะ เอาบ้านเขาแพ้บ้านเขาแพ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้ยตอนแรกผมนึกว่าผมแพ้ต้นเกมอะโคตรเละเลย ต้นเกมแม่งแพ้หนักมาก ให้เกมได้2ดาวมาช่วย โอเคเลยฮะโอเคเลย